นี่เนาะ
จ้า ยังไงพี่น้อง โอ้ เสียงเพิ่น ตัวที่สามจ้ะพี่น้อง
อันนี้ถือปลากั้งครับ
โอ้โห พูด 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้า พ้อกันในวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 จ้ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเด้อจ้ะ มื้อนี้เข้าลำห้วยลำฮ่องเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
พาพี่น้องมาใส่เบ็ดจ้า มาฮอดลำโดมกะลำห้วยกะประมาณมืดจ้ะพี่น้อง ตอนใส่กะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดซุหลังเด้อจ้ะ หลังจากที่เฮาใส่แล้ว เฮาก็ยามกลับมาเลยจ้ะ รอบหนึ่งพี่น้อง แต่ก็มายามยามเช้าจ้ะ ยามอากาศแจ้งจ้า
ครับผม ไปครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดจ้ะ เหยื่อที่ใส่ก็สิเป็นฮวกเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ
ใส่นั้นริมฮ่องจ้ะ มาฮอดค่ำแน่เด้อจ้ะพี่น้อง มืดเลยจ้ะ ฮอดฮ่อง เสียบให้อยู่เด้อ มืดแน่เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าฮอดลำห้วยก็ค่ำจ้า
จะได้ไหมป้ามี
หลังนี้ถืกพ่อปามี น้ำใสๆ เห็นฮอดโตปลา
นี่เนาะ
จ้า ยังไงพี่น้อง
ปลาดุกตัวงามๆ ครับ
แม่ปามีเป็นผู้ยามเด้อ
เห็นไหมแม่ปามี โอ้ ตัวงามๆ เลยครับ ปลาดุกเนาะ
จ้ะ ป่นกะอิ่มได้ตัวนี้ ขออนุญาตปลดเด้อจ้า ตัวแรกแหกหมานเนาะพ่อปามี หลังจากใส่ได้ก็ยามขึ้นมาเลยจ้ะพี่น้อง
ถืกอีกแล้วครับพี่น้อง
น้ำใสๆ เด้อเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม แม่ปามีปลดขึ้นมาครับ
จ้า โอ้ พอสักมือเด้อพี่น้องเอ้ย จ้า ตัวงามอยู่เนาะ
ครับผม
โอ้ เสียงเพิ่น โอ้ ขอดีโพดบ่
โอเค
ขออนุญาตปลดจ้า นี่จริงๆพอปะมี่
แม่นบ่
แม่นจ้า น้ำตี
ดึงมาเบิ่งใส่ปะ
นี่
แกงเบ็ดออกทางข้างเด้อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ ตัวที่สามจ้าพี่น้อง ตุนกับแม่ปลาหมีไปเรื่อยๆเด้อมื้อนี้สิมานบ่เนาะ
ได้ยินเสียงเพิ่นเนาะ
จ้า ใส่เดียวกันเบิดเลยเนาะ
ครับ
เอาไปละเอาไปแกงเนาะ
ถึงแล้วครับพี่น้อง
หลังนี้ปลาคอเนาะพอปลาหมีเนาะ
ครับ เอาจัดการเลยแม่ป้ามี ย่อออกทางข้างเลย
ปลาคอกั้งจ้า
เก็บเลยเนาะ
จ้า ว่าแต่ถือปลายังก็เอาเบิดเนาะ
ครับ งามอยู่ครับ
ดูน้ำแม่ปลาหมีคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง
หลังนี้ถืกปลากั้งครับ
โอ้โห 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 เกิดดีแฮงเนาะ
ขึ้นเลย งามๆอยู่เนาะ
จ้า โอ้ ขออนุญาตปลดด้วยจ้าพี่น้อง
ครับผม ใส่แล้วก็ย่ามกลับมาเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า รอบแรกจ้าพี่น้อง
ครับผม
ก็สิได้ปลาดุกสามโตจ้า ปลาคอกั้งสองเนาะ
ครับผม รอ งามเนาะ
ลุ้นกันอีกอะ สิมายามตอนแจ้งเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
เบิ่งปลาแม่ปลามีจ้าพี่น้อง สิหมานบ่จ้า
ครับผม เบิ่งรอบเช้าเฮา
จ้า
สิหมานปานใดเนาะ เป็นจะได้แม่ป้ามี
เหยื่อหลอนเบิด เหยื่อหลอนเลยพี่น้อง เหยื่อที่เฮาใส่ก็สิเป็นฮวกเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ เบ็ด 30 หลังเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
เบิ่งหลังนี้ครับ
เป็นจังได๋
ถืกอยู่แม่ป้ามี
ถืกอยู่เนาะ
ปลาหยังล่ะ
ปลากั้ง อุ้ย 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 โอ้ย ยังดิ้นอยู่เลยพ่อปามี ขึ้นแล้วเนาะ
เออ
นี่จ้า ตอนเช้านี้กำลังถือเนาะ
ครับ นี่ครับงามๆเลย
โอ้ย หลังนี้ก็ร้อนอีกแล้ว มาสาบ่พอปะมี
อู้ยามเสาร์ทีเดียวเนาะ
ฮะตีจริงๆพอปะมี
ติงบ่
ตีตีตีคุณน่ะคุณน่ะ
นี่บ่
จ้า
ปลายาแม่ปะมี
ปลากั้งอีกคือเก่าเพิ่นหาวไหม เอ้ยนี่ดีนั่นน่ะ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  จ้าพี่น้อง เอาดีขนาดเนาะ โอ้
หลังหนึ่งอยู่หันบ่
มันโกงเลยนี่ มันโกงอ่ะ
มีตัวบ่ล่ะ อู้ย
ดูด
โกงขนาดเนาะโกงเนาะ โอ้
หลูดพอปะมี
โอ้
เพิ่นไปกอใหม่ตีละนี่โอ้ยเสียดายเด้พี่น้อง โอ้ยเสียดายพี่น้องเอ้ยลุ้นกันต่อหลังหน้าจ้า
ถือบ่
เหงื่อหลุดอีก เหงื่อร้อนอีก
จะได้
ดูดอีกพ่อปะมีเอ้ย เหงื่อร้อนอีกเลยพ่อปะมี
ต้องยามคืนเลยเนาะแบบนี้เนาะ
แม่นจ้ะ ฮะพ่อปะมีพ่อปะมี ผู้ไม่ที่ละ ท่านเพิ่น งานที่เลย ผู้ ปลากังคือเก่า ถือปลากังอีกจ้าพี่น้อง ปลายังก็เอาเนาะ โอ้หลุดใจกระตาพอดีเลย ขางคกใหม่พี่
เสร็จแล้ว
คุณ สงสัยถือกับดินรุดเนาะ เบ็ดขึ้นไปอยู่พุ่น
เอากดเลย
ว่าแต่ถือตี อีตีเลยพี่น้อง
ต้องใช้ดินหลุดแล้วเนาะ
จ้า
ถึงไหน
ถือหลังนี่ถือ หลังนี่ถือหลังนี่ถือ
เสร็จละ
นี่เด้ เห็นเลยเนี่ย ลอยให้เห็นเลย อ้าวปลาดุกจะได้จำไปถือ ตอนเสาร์เนาะ
แม่นครับ
ถือเป็นปลากังจ้ะพี่น้อง
เอากูเลยเฮา
จ้า โอ้ยมาจากลงน้ำซะเนาะ นั่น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 
มาถึงบ่
มาถึง
มุมใหม่เนาะ
จ้า นี่ จ้าพี่น้อง ตัวนี้งามเนาะ
ครับ
ใส่ถุงเฮาจ้า ขออนุญาตปลดนะจ้า
สภาพลำห้วยก็ลำห้วยน้อยๆครับ หมุนไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เป็นจะได้คือซองเถอะ
ถืออีกแล้ว ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงพี่น้องได้ยินเสียง
ปลาหยังตัวนี้
ปลากั้งปลากั้งพูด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  โอ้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  หาวแห้งพี่น้องหาวแห้ง พูดพูดพูดบินดีได้เพิ่นนี่เนาะ
ครับ
หาวพอ ตัวนี้ก็งามคือกันพ่อแม่ ใส่ถุงจ้า
ไปออกจากหลังนี้ครับ
ปิดกระเป๋าจ้าพี่น้อง อีกแล้วพ่อปอมี่
ทีเลยบ่
จ้า
นี่เนาะ
จ้า
แม่เมืองที่จะเป็นปลากังเนาะแม่เพิ่น
พูดพูดพูดอุ้ยหาวแห้งเฮ้อ
ของแล้ว
ของแล้วบ้านนี้
เอาปลดขึ้นมาเลย
ตาสั้นๆเนาะ และมาเนาะพอนี่โอ้ได้อยู่
ได้อยู่บ่
ได้อยู่จ้า จ้า ปลาขอกังคือเก่าจ้าพี่น้อง ถือสามหลังติดเลยเนาะหันเนาะ
ครับ
เบื้องหลังนี่ หลังนี่ร้อน โอ้ย หลังนี้ใส่น้ำไหลเนาะ
มันจะได้
อาหารก็ยังย่างคือเก่า ตอนใส่สิเป็นพอปลาหมี่เนาะ
ครับ
ตอนยำสิเป็นแม่ปลาหมี่ได้อจ้าพี่น้อง
มีหลังถือหลังบอเนาะ
จ้า
ชมบรรยากาศธรรมชาติไปน้ำครับ
โอ้ยกันถึงเบอร์สุหลังพอปลาหมี่
เป็นจะได้หลังนี่
ถือตัวละ
คือสายตึงๆถือบ่
ถือ จ้าโอ้ยตกน้ำตกน้ำ
ระวังระวัง
โอ้ตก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  กลางพ่อปลาหมี่ ก็สิแม่นถึงจะคืน ตายเลย นะ กำลังมีตัวตายเนาะ ตอนเสาร์นี้เนาะ ตัวใหญ่ปานใดใจพี่น้องกัน โอ้โอ้ ร้อนอีกพ่อป้ามี่ ร้อนดีแฮงเนาะ
ลำห้วยกระน้ำใสๆเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
เดินกันต่อครับ
กินอาหารยัง
อาหารก็ยังหมดตัวนี้ แม่ป้ามีมักครับยามเบ็ดคันถือก <laughs> คันถือกเนาะ
จ้า หลังนี้อาหารก็ยัง ใส่กลางคืนเนาะจะ
ต้องยามกลางคืนเนาะ
แม่
ก็ว่ายานบ่เห็นหงยานมืดแล้วเนาะ
อุ้ยตัวนี้เกี่ยวดีขนาดพอปะมี
สิถือกแล้วเนาะ
แม่น สิร้อนนะกินแล้วดิ้นรุดเนาะ
แม่นครับ
ใกล้ๆกันเรื่องตัวนี่เนาะ
ใกล้ๆกันนะคันมี
บ่ถือคือกัน
ถือกเนาะสองหลังนี่บ่ถือครับ สองหลังบ่ถือกหลังที่สามบ่ถือกได้ไหมป้ามิ
ถือบ่
ถือ
หนังจริงแม่เนาะ
น้ำสีติ่งๆไหม
เอาดีได้เพิ่น ฟุฟุ มันจะของเนี่ย ของดี ตอนเช้านี่ถือแต่ปลากังเนาะ
ครับ
ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ว่าแต่ถือนับเบิดเด้
นับแต้มเนาะ
แต้มหนึ่งคือกันกับหมู่ล่ะ
<laughs> เป็นหรือว่าตายก็สร้างเนาะ
แม่นครับ
เอา
จะได้
บ่ถือเนาะ โอ้
เสียบแน่นโพดบ่
อย่างนั้นบ่แน่นก็ถือยานเพิ่นรุดเนาะ ถอดดึงถอดดึงเลย บ่ถือ พี่กู ว้ายถือ
ถือบ่
ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ครับ
นับแต้มคือเก่า <laughs> นับหนึ่งคือกันจ้ะพี่น้อง
ครับผมสรุปผลงานการใส่เบ็ดของเฮาเนาะ
จ้าเบิ่งผลงานแม่ปามีจ้าพี่น้องใส่เบ็ดรอบแรกจ้าพี่น้องรอบแรกของปีจ้า
ครับผม
นี่จ้าพี่น้อง ปลาดุกมีแต่ตัวงามๆจ้าได้ปลาดุก3ตัวเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ
ที่เหลือก็เป็นปลากั้งจ้าพี่น้องปลาคอกั้งนับแต้มคือกันเด้อจ้าตัวน้อยตัวใหญ่ก็เดิน
ถือว่าย่ามเสาเดียวเนาะ
จ้า
ใส่เลยก็ย่ามลงมาได้ปลาดุก3ตัวกับ ปลากั้ง2เนาะ
แม่นจ้าตอนกลางคืนเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับตอนเช้านี้ปลากั้งล้วนๆครับ
จ้า ผลงานโดยรวมก็ถือว่าหมาอยู่จ้าพี่น้องได้แกงใส่หน่อไม้ส้มเฮาอยู่เนาะพ่อปามีเนาะ
ตัวงามอยู่เด้อ ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันด้วยจ้าแม่ปามีก็ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ